เราก็จะมาพูดถึงราศีกันนิดนึงเราได้มีเกริ่นเอาไว้ครับว่า ราศีใดในช่วงนี้มีเสน่ห์ชวนให้หลงไหลนะครับโอ้โหเผื่อใครที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่ไม่มีคนคุยอะไรทั้งสิ้น มาช่วงนี้แหละนะครับเป็นจังหวะที่คุณจะเสน่ห์แรงมีราศีไหนบ้างมาดูกันนะครับ ราศีแรกเลยได้แก่ชาว ราศี พฤษภก่อนเลยนะครับโอ้โหไพ่ประจำตัวราศีพฤษภขึ้นมานะครับเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่เห็นนะ หนึ่งในเรื่องของการทำงานก่อนนะครับในแวดวงที่ทำงานเจรจาตกลงติดต่อเรื่องการงานทั้งหลายเนี่ยนะครับ มีคนมองมีคนเหล่นะ เสน่ห์แรงนะครับยิ่งคุณโสดด้วยเนี่ยโอ้โหนะ อาจจะเป็นที่แบบคนนู้นก็อยากเข้ามาคุยคนนี้ก็อยากเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ถ้ายังโสดอยู่นะอาจจะเป็นคนที่ออฟฟิศหรือคนที่ติดต่องานด้วยทีนี้บางคนยังไม่ได้ทำงานบางคนอยู่ใน สถานศึกษายังเรียนอยู่นะครับก็คือเพื่อนๆที่เรียนนั่นแหละนะครับโอ้โหแบบ มามองมีคนมาจีบมีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับในแวดวงสังคมนั่นแหละนะครับเผลอๆอยู่กลุ่มเดียวกันคณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีเหมือนกันถือว่าเสน่ห์แรงนะครับกับสิ่งรอบตัวที่เราอยู่ตรงนั้นแหละนะครับทั้งการงานแล้วก็การศึกษาเลยทีเดียวนะครับ ดวงเสน่ห์แรงทีนี้ สิ่งที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์แรงมากขึ้นอีกนะครับสำหรับชาวพฤษภก็คือเรื่องของความสามารถครับ คุณมีโอกาสได้แสดงความรู้ความสามารถในช่วงนี้จะทำให้คุณยิ่งเสน่ห์ยิ่งแรงขึ้นไปอีกโอ้โหรู้สึกว่าบางคนเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหช่วงนี้ก็จะฮอตเลยทีเดียวบางคนเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้มีโอกาสแสดงฝีมือนะครับได้มีโอกาส present อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าจะสร้างเสน่ห์ที่ยิ่ง เพิ่มเข้าไปอีกสำหรับชาวพฤษภนะครับทีนี้มีอีกราศีหนึ่งนะครับที่เสน่ห์กำลังจะแรงเลยทีเดียวนะครับได้แก่ราศี พิจิกชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับโอ้โหนะทั้งคนโสดทั้งคนม่ายนะครับคนแก่กว่าคนอ่อนกว่ามีเกณฑ์ที่จะเข้ามาหาคุณนะครับในช่วงนี้ บางครั้งคุณยังโสดอยู่ก็คุณก็อาจจะมีโอกาสเลือกว่า คนนี้แก่คนนี้อ่อนกว่าคนนี้ยังโสดคนนี้มีคู่แล้วไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยมีช้อยมีตัวเลือกนะครับตรงนี้คุณจะวุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับความรักจะวุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะครับหรือ เรียกได้ว่าหล่อสวยเลือกได้อะช่วงนี้มันมีแต่คนเข้ามานะครับทางที่ดีนะฮะระวังคนที่มีแฟนแล้วระวังคนที่มีเจ้าของแล้วไว้ด้วยนะเพราะเสน่ห์คุณจะแรงจนเกินไปนะครับอันนี้มีหมดทุกประเภทเลยบอกได้เลยนะครับว่าทุกประเภทจริงๆนะครับแก่กว่าอ่อนกว่าสาวแก่แม่ม่ายพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะครับบางคนอาจจะชอบเพศเดียวกันก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยชาวราศีพิจิกจะเป็นจุดที่เสน่ห์แรงเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ค่อยๆคัดสรรค่อยๆเลือกนะครับ อีกราศีหนึ่งครับ ราศีสุดท้ายที่เสน่ห์แรงมากช่วงนี้นะครับได้แก่ชาวราศี มีนนะครับชาวราศีมีนเป็นจังหวะที่ดีนะครับคำพูดคำจานะครับกิริยาท่าทางการแสดงออกทั้งหลายตรงนี้เป็นจุดเด่นของคุณหมดเลยนะครับใครมีโอกาสได้พูดคุยกับใครนะครับเผลอๆเนี่ยโอ้โหมีคนหลงคุณมีคนรักคุณมีคนชอบคุณนะครับมีโอกาสได้โทรคุยการติดต่องานการปรึกษาหารือกันตรงนี้เป็นเสน่ห์มากเน้นในเรื่องของคำพูดคำจากิริยาท่าทางนะครับทั้งหลายตรงนี้จะเป็นจุดเด่นให้กับชาวราศีมีนครับ ใครที่ยังโสดอยู่ก็เตรียมได้เลยนะว่า จะฮอตมากชาวราศีมีนนะครับสามราศีเนี้ย พฤษภพิจิกมีนนะครับจะฮอตมากในช่วงนี้ก็ ขอให้มีความสุขนะครับกับเสน่ห์ของคุณนะฮะ วันนี้เวลาของเราหมดลงพอดีเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการตลอด2ชั่วโมงครับพบกับรายการผ่าดวงรับทรัพย์ได้ในวันจันทร์และวันพุธเวลา 15:00 นถึง 17:00 นนะครับทางสถานีไทยทรูวิชั่น358ครับวันนี้ผมอาจารย์ทิพยานศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ